ตรง
โอเคละ อุ้ยโดน
มีกำลัง
พี่สไน
หลังคาโรงพยาบาลน่าจะสมัยครับ
โดนสไนยิง ระวังไอ ICR ด้วย ICR คมอยู่ ไอโรงพยาบาลก็คม อุ้ย
ผมถอยมาผมถอย
ตรงพี่ kapockch ตรงพี่ kapockch สองตัว
ช่วย
ตีหนึ่ง สามพี่ เออ เออ เล่นโรงพยาบาลพี่เล่นโรงพยาบาลเล่นโรงพยาบาลเล่นที่โรงพยาบาล
มีกระสุนลูกซองปะ
พี่
เบอร์หนึ่งอยู่โรงพยาบาลคนเดียว
พี่ฝั่งนู้นจบยังผมว่าฝั่งนู้นยังไม่จบเล่นฝั่ง
พี่ก็บอก
ทิ้งอะไรเดี๋ยวผมวิ่งไป
เดี๋ยวต้องเล่น
ไอตัวแรกที่พี่ยิงน็อกมันลุกไปไหนอะ
เขากระโดด
สนับ
เออ
โอ้โหมันรัดเกิน
เออ
มีสไนโคบให้มันอยู่
แทงหรือเปล่า
บนโรงพยาบาลครับ โทรศัพท์ตกอีกแล้ว
สองตัวนะพี่ป๊อก ครับ สวยพี่ นัดเดียว
กูโดดออกนอกวง
จะหายตัวตัวนึง
โดดออกนอกวง
หลังมีตัวนี้
ก็แตกก็แตกก็แตก
ตาย